วันที่1เดือน4ปี14นะครับ วันข้าราชการพลเรือนนะฮะ ก็ หลังจากเปิดคลิปนะฮะที่ได้บันทึกไว้ก็พอใช้ได้นะครับทั้งภาพทั้งเสียงนะฮะ ก็ขอรายงานเพิ่มเติมเพราะว่าคลิปแรกเนี่ยรายละเอียดบางช่วงหล่นหายไปนะ ภารกิจชีวิตนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่8มีนาคมนะครับ ถ้ามันไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับได้ไป งานคืนสู่เหย้า นะครับ ครบรอบ 80 ปีนะฮะของคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ได้ ไปร่วมพบปะสังสรรค์นะครับกับรุ่น KU 42 นะครับ SOC 17 แล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะในงานนะฮะ ก็เป็นการให้กำลังใจสำหรับคณะกรรมการด้วย แล้วก็ เพื่อให้เพื่อน นะเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะ ที่อยู่คณะสังคมศาสตร์เนี่ยไม่ลืมกัน ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะฮะเพราะผมก็ทำงานในด้านสังคม ตัวเองก็จบมา ทั้งสังคมวิทยานะครับในปีที่1นะปีที่2ก็โอนมาเรียนรัฐศาสตร์ นะครับ และงานที่ทำก็เป็นงานเกี่ยวข้องกับสังคม โดยเฉพาะการพัฒนาฟื้นฟูขยะสังคมเนี่ยนะฮะ แล้วก็รุ่นพี่นะครับ หลายคนก็ทำงานที่ปปส.นะครับอย่างพี่พึ่งนี่ก็เป็นถึงเลขาธิการรองนะครับโทษครับรองเลขาธิการปปส.นะครับก็คงจะได้เชื่อมโยงในการช่วย ทำงานเพื่อสังคมต่อไป เป็นรองผู้ว่าก็หลายคนนะเป็นปลัดอบจ.ก็มีนะส่วนปลัดอำเภอก็หลายคน นะ ต่อมาวันที่15นะครับ15 15 16 มีนาคม ก็เป็นวันเกิดของน้องสาวเพชรราพรกลางสาทรนะครับทางพี่น้องก็เดินทางมาพบกันนะครับ พบกัน โดย ไปพักที่ ภูทานน้ำใสซึ่งเป็นรีสอร์ท อยู่ คลองมวกเหล็กนี่แหละนะครับแต่อยู่ฝั่งพญาเย็นนะบรรยากาศ ก็ใช้ได้นะพี่น้อง ลูกหลานก็มาพบปะกันนะครับ ก็เป็นภาพที่ผมได้บันทึกเอาไว้นะภาพที่บันทึกเอาไว้ก็จะ ค่อยๆทยอยตัดต่อนะฮะบางคลิปก็เลยนำขึ้น สดๆทาง YouTube เลยนะครับนี่ก็เป็นการเชื่อมสายใยความสัมพันธ์ของ ครอบครัวเพิ่มทอง แล้วก็ได้ดูแลคุณแม่ทองเลี่ยมด้วยนะครับ ต่อมาวันที่ 22 23 ก็ได้บอกไปแล้วนะก็ได้ เดินทางไปที่จันทบุรีนะครับ ไปพูดคุยถึงเรื่องของธุรกิจนะการสร้างรายได้ความเป็นอยู่ที่ดีนะฮะของสมาชิกองค์กรของเราเราจะต้องดูแลกัน ให้ทุกคนเนี่ยได้สามารถ ลืมตาอ้าปากได้นะครับ ให้ทำงานอย่างมีความสุขเวลาพบปะเจอกันเนี่ยให้ได้คุยกันนะฮะในเรื่องเดียวกันนะครับทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัวนะครับไม่งั้นมันก็คุยกัน คนละเรื่องเรื่องงานคนละเรื่องนี้พยายามที่จะในใจของผมเนี่ยพยายามที่ทำให้เป็นเรื่องเดียวกันนะครับเพราะว่าในทุกส่วนมันล้วนแต่เชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งนั้นแหละนะครับแต่บางทีน้องนุ่งอาจจะยังไม่เข้าใจนะฮะยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร วันที่ 29 นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้เดินทางไปสำรวจนะครับ เพื่อที่จะพาสมาชิกบ้านพักใจผมก็ติดรถเข้าไปนะฮะ ไม่ได้เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนหรอกนะ แต่ตัวเองเนี่ยนะครับ การเกิดมา ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ เกิดมาเป็นผู้นำแต่สภาพเหตุและก็ปัจจัยเนี่ยนะในปัจจุบันนี้ ยังไม่สามารถที่จะไป บริหารจัดการหรือว่าเป็นผู้นำทัพใครได้นะครับ ก็ไปให้กำลังใจก็คือ จุดประสงค์หลักก็คือไปดูแลลูกนะครับ ไปเลี้ยงลูกนะฮะ ไปเป็นเพื่อนลูกนะฮะ แล้วก็เผื่อจะได้ช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างนะบอกทางบ้างนะแสดงความคิดเห็นอะไรบ้างแต่ก็ถาม แต่ประเด็นหลักเนี่ยนะครับในเรื่องของแนวความคิดเนี่ยมันต้องมาก่อนนะฮะ บางที คนรอบข้างนะครับหรือคนในสมาชิกองค์กรเนี่ย อาจจะไม่ได้มีการพูดคุยกันเพราะความเข้าใจนี่ก็เลยจะคลาดเคลื่อนไปนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมอยากให้คุยกันนะครับ ให้ได้รู้ถึงหลักธรรมธรรมนำชีวิต อย่างเช่นการที่เรา ที่ไปนะครับ ถ้าหากว่าเรา ไม่มีการศึกษาข้อมูลข้อมูลเราน้อยเนี่ยเราขาดการวางแผนเนี่ยทำให้ แทนที่เราจะพบ กับความสุขนะหรือได้ขึ้นสวรรค์นะ แต่ มันก็เหมือนกับยังอยู่ในโลกมนุษย์หรือบางทีก็ ลงไปอยู่ในความทุกข์นะฮะ อย่างที่ขับรถเนี่ยนะฮะ หาที่พักเนี่ยเป็นหลายๆชั่วโมงนะครับ ต้องเปลืองน้ำมันนะฮะ อย่างถ้าเราได้วางแผนไว้ก่อนก็คือได้ศึกษา ข้อมูลไว้ก่อนว่าเราจะ ไปที่ไหนไปอย่างไรไปกับใครติดต่อเรื่องอะไรเนี่ยนะ เราทราบล่วงหน้าก่อนนะแล้วก็ศึกษาข้อมูลก่อนได้แต่นี่เราไปตายเอาดาบหน้านะครับมันก็เป็นปัญหาอย่างที่เห็นนี่ก็สะท้อนให้เห็นถึง การบริหารจัดการเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าให้มันมีประสิทธิภาพมีคุณภาพจริงๆเนี่ย ข้อมูลความรู้เนี่ย เหตุการณ์สถานการณ์เนี่ยมันสำคัญที่สุดนะครับ ก็เลยเกิดความคิดขึ้นมาว่า อย่างการไปเที่ยวเนี่ยหรือเรียกว่าทัศนศึกษาเนี่ยถ้ามีบริษัท นะครับก็บอกให้กับลูกสาวนะครับพิมพ์ชนกทัวร์เนี่ยนะฮะพิมพ์ชนกทัวร์ and การสื่อสารมวลชนเนี่ยนะครับได้มีความเข้าใจว่าต่อไปเรารับจัดนะครับ เพียงทำสัญญากันนะฮะเขานำเม็ดเงินมาให้นะเราก็จะอำนวยความสะดวกบริการให้ นะครับให้เขาได้ เขาเรียกว่าประหยัดคุ้มค่านะครับแล้วก็เกิดมูลค่าขึ้นมา ในการทำงานของชีวิตนะครับ มันจะได้เกิดเขาเรียกว่า เกิดสวรรค์ขึ้นมานะครับเหมือนกับชีวิตของ คนเราเนี่ยแหละนะครับมันก็สวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเส้นทางที่เราก้าวเดินเนี่ยเราจะทำให้มันมีความสุขให้มันมีปัญหาน้อยที่สุดแล้วก็ เราก็ทำได้นะครับ ต่อมานะครับวันนี้ที่บอกที่พูดค้างไว้เนี่ยที่จุดประเด็นว่าการท่องเที่ยวเนี่ยที่จะไปเนี่ยนะครับ แทนที่จะเพียงแค่ว่าไปเล่นน้ำทะเลแล้วก็ไปกินอาหารทะเลอย่างเดียวเนี่ยนะนั่นเป็นเรื่องรองเรื่องหลักก็คือ เราใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยในการเดินทางสัมผัสธรรมชาติสัมผัสผู้คน นะครับด้วยความรู้สึกประทับใจ ด้วยความรู้สึก เป็นสุขนะฮะแล้วก็ไม่ยึดติดอยู่กับบริโภคนิยมวัตถุนิยม ตามค่านิยมของสังคมคือเราจะทวนกระแส เช่น กินกันจนโห แน่นท้องนะระบบย่อยเนี่ยผิดปกติหมดเลยนะครับหรืออยากจะไปถ่ายรูป ครั้งหนึ่งในชีวิตเพื่อจะไปอวดนะฮะเพื่อนอวดพี่อวดน้องเนี่ยนะครับนั่นก็เป็นแค่ส่วนประกอบนะครับแต่ส่วนสำคัญก็คือเราไปตรงนี้เรารู้สึกอย่างไร เราได้อะไรกลับคืนมา เราได้มีความ เขาเรียกว่า เกิดการเรียนรู้ที่จะนำมาใช้ ในชีวิตอย่างไรบ้าง นี่คือความละเอียดนะฮะที่จะต้อง ได้จากการเดินทางของชีวิตนะครับอย่างการรายงานนะที่บันทึกขึ้น YouTube ขณะนี้เนี่ยนะครับก็เห็นว่าวันนี้เป็นวันที่เลขสวยวันหนึ่งนะ 1.4.14 นะก็เลยต้องบันทึกเอาไว้แต่2คลิปด้วยกัน นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษด้วยที่บางที พูดไปนะครับ มันแข่งกับเวลาด้วยนี่อะไรที่มันต้องแข่งกับเวลาเนี่ยมันก็รู้สึกว่า มันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้บันทึกเอาไว้ในเวลาที่ตัวเองได้ตั้งเอาไว้นะครับภายใน10นาที ให้มันได้เนื้อหาใจความส่วนตัวเองก็ มีสติพอนะที่จะรู้ทันว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไรนะนี่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องของสตินะตามดูตามรู้มันไปนะครับแต่ไม่ไปเก็บกดนะไม่ไปกดข่มนะฮะเมื่อตามดูตามรู้นะในที่สุดเนี่ยเรามีสติขึ้นมาเนี่ยปัญหาต่างๆมันก็จะคลี่คลายของมันได้นะครับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำนี่สำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ต้องแยกให้ออกนะครับว่าอะไรคือความจำเป็นอะไรคือประโยชน์ที่แท้จริงของชีวิต นี่คือหลักของธรรมนำชีวิตที่อยากจะให้กับมวลหมู่สมาชิกธรรมนำชีวิตเนี่ยได้ศึกษาเอาไว้นะครับ แล้วถ้าในที่สุดเนี่ยขอบอกไว้ก่อนนะครับถ้าหากว่าคนที่เดินมาด้วยกันเนี่ยนะครับไม่พร้อมในเรื่องของสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ลำบากแต่ถ้าใจพร้อมเนี่ยนะครับทุกอย่างปัญหาอุปสรรคไม่มีนะเพราะเราจะใช้สติและก็ปัญญาในการทำงานนะครับก็ขอฝากไว้เราเป็นผู้นำสังคมเป็นต้นแบบสังคมนะครับสวัสดีครับ